มาเช็คพัฒนาการของลูกกันค่ะ ซีรีส์นี้แม่ฟ่อนทำด้วยกัน 4 หมวดนะคะ ตามดูให้ครบ คลิปนี้แม่ฟ่อนจะพูดถึงพัฒนาการเรื่องการช่วยเหลือตัวเองของลูกของเราค่ะ การช่วยเหลือตัวเองของลูกเนี่ยเราจะเริ่มดูที่เด็กโตนิดนึงนั่นก็คือ 9 เดือนแล้วค่ะ เพราะเขามีพัฒนาการทางร่างกายกล้ามเนื้อต่างๆ เพียงพอที่จะเริ่มทำอะไรได้ด้วยตัวเองบ้างแล้ว สิ่งแรกเมื่อเด็ก 9 เดือนควรจะทำได้คือหยิบของกินเข้าปากเอง รู้ว่าอะไรควรกินเข้าปากเอง แต่อันนี้นะคะควรจะต้องอยู่ในการดูแลและนั่งตัวตรงเสมอ การกินไม่ควรกินในท่าอื่นๆที่ไม่ใช่ท่านั่งตัวตรง เพราะเด็กเนี่ยยังมีหลอดอาหารหรือ หลอดลมหรือการควบคุมทางเดินอาหารที่ไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นการนั่งให้ถูกลักษณะเนี่ยจะช่วยลดเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดจากการกินหรืออาหารติดคอได้ค่ะซึ่งลูกๆแต่ละครอบครัวจะมีพัฒนาการในการหยิบของกินเข้าปากได้ไม่เท่ากันแน่นอน เพราะมันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงของเราค่ะ บางบ้านเลี้ยงด้วยการป้อนตลอด อันนี้เราอาจจะต้องเริ่มให้ลูกได้หยิบอะไรเข้าปากเอง อาจจะเป็นผลไม้หรือผักชิ้นใหญ่ๆ หรือขนมสำหรับเด็กอ่อนก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ เราจะได้เช็คด้วยว่าลูกของเราเนี่ยสามารถหยิบของเข้าปากกินในสิ่งที่เป็นของกิน ไม่ใช่เอาของเล่นมาเข้าปากอย่างเดียวให้เขาเริ่มแยกแยะค่ะ และพ่อแม่ก็มีส่วนในการสอนให้ลูกเข้าใจนะคะ บ้านฟ่อนเนี่ยจะคอยสอนลูกตลอดว่า อันนี้คือของกินกินได้ หรือถ้าช่วงที่เขากำลังเอาทุกอย่างสำรวจเข้าปากเนี่ย เราก็จะบอกอันนี้ของเล่น ของเล่นเอาไว้เล่น ของกินกินได้ เราก็จะมีวลีไว้สอนเขา เขาก็จะเริ่มเข้าใจ และ พอโตได้ระดับหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องคอยห้ามเลยว่าเฮ้ยอันนี้รีโมทเอาเข้าปากไม่ได้นะลูก เขาจะเข้าใจเองเมื่อเราให้ข้อมูลเขาค่ะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ พอลูกอายุได้1ปีนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะเริ่มทำนั่นก็คือการทำเลียนแบบเราค่ะ ถ้าลูกของเราได้เห็นแม่หรือพ่อทำงานบ้าน เขาจะเริ่มทำท่าตามทำท่าปัดกวาดทำท่าเช็ดโต๊ะทำท่า ตามที่เราทำซึ่งอันนี้ไม่นับว่าเป็นการทำงานบ้านนะคะ แต่เป็นการลอกเลียนแบบจากสิ่งที่เห็น ลองดูว่าลูกทำท่าอะไรตามเราหรือเปล่า อย่างบางทีถ้าเป็นคุณยายเลี้ยงหลานเนี่ย อาจจะเห็นว่าหลานทำท่าออกกำลังกายตามคุณยาย เป็นเหมือนกันไหมคะ อันนี้จะเริ่มสังเกตได้ตอน 1 ปีค่ะ พอลูก 1 ปีครึ่งนะคะ หรืออายุ 1 ปี 6 เดือน สิ่งที่ลูกควรจะทำได้นั่นก็คือการดื่มน้ำจากแก้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกลัวน้ำหกนะคะ ถ้าน้ำหกลูกก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อจังหวะเนี้ยจะทำให้น้ำหก แต่เราสามารถช่วยสอนได้ว่า ค่อยๆยก หรือเราสามารถช่วยรินน้ำไม่ต้องเยอะ ให้เขาถือง่ายๆไม่หนักจนเกินไป อันเนี้ยให้เด็กเปลี่ยนจากการใช้ขวดนมมาเป็นใช้แก้วใช้หลอดดูดน้ำ และลองฝึกให้ลูกถือ แก้วน้ำยกขึ้นดื่มได้ด้วยตัวเอง ลูกของเราจะทำได้ในช่วงอายุ1ขวบครึ่งค่ะ แต่ถ้าใครยังทำไม่ได้ก็ฝึกค่ะ พ่อแม่ช่วยสอนได้ไม่ต้องกลัวน้ำหก สู้ๆนะคะ พอช่วงอายุของลูกเมื่อเข้าวัย 2 ปี ตั้งแต่ 1 ปีครึ่งถึง 2 ปีเลยนะคะ สิ่งที่เด็กๆหรือลูกของเราควรทำได้คือ ตักอาหารเข้าปากเองค่ะ การใช้ช้อนตักอาหารสังเกตมือแม่ฟ่อนนะ ลูกของเรามักจะใช้ท่านี้ เขาจะไม่ได้จับท่าช้อนปกติ เพราะกล้ามเนื้อมัดเล็กเขายังไม่ได้แข็งแรงเต็มที่ แต่เขาจะสามารถตักจากจานและเล็งมาเข้าปาก ถ้าใครที่ให้ลูกกินข้าว แล้วก็เลี้ยงลูกเองอย่างใกล้ชิดจะเห็นเลยว่าบางคำมันจะมีแบบ ไม่เข้าปาก มันจะมีแบบตักไม่โดนหรืออะไร แต่ในทุกๆวันที่เขาได้ตัก ในทุกๆวันที่เขาได้ทำเอง ลูกของเรากำลังฝึกพัฒนาการในการช่วยเหลือตัวเองอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยให้ลูกทำบ้าง เลอะบ้างเป็นเรื่องปกติ เพราะเขาเพิ่งใช้มือมาแค่ 2 ปีเองนะ ถ้าเราไม่ให้โอกาสเขาในการใช้มือของเขาด้วยตัวเองเลย แล้วมือของเขาจะแข็งแรงเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ และพอลูกของเรา 3 ปีนะคะ ควรที่จะต้องแต่งตัวเองได้แล้ว ใส่กางเกง ใส่เสื้อเอง ลองดูค่ะ เริ่มจากชุดเสื้อผ้าที่ใส่ง่ายๆก่อน กระดุมก็เริ่มจากเสื้อตัวที่กระดุมเม็ดใหญ่ๆ จับได้ถนัดก่อน และดูรางดุมให้มัน ไม่แคบจนเกินไป ไม่ต้องใช้แรงในการใส่จนเกินไป เริ่มใส่เริ่มถอด เทคนิคของแม่ฟ่อนที่อยากจะเติมให้นะคะ นั่นก็คือการช่วยลูกครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งทาง การที่เรา ใส่กระดุมให้ลูกเราครึ่งหนึ่ง และให้ลูกเราเป็นคนดึงอีกทางหนึ่ง เขาจะเห็นเขาจะประมวลเลยว่า อ๋อ มันต้องสอดมาแบบนี้แล้วเข้าไปกระดุมถึงจะกลัดเรียบร้อย ในขณะเดียวกันเวลาถอดก็เหมือนกันค่ะ เราช่วยเอากระดุมมาจ่อให้มันเกือบถอด แล้วก็ให้เขาดึงอีกด้านหนึ่ง เนี่ยค่ะ ทำไปซ้ำๆไม่เกินอาทิตย์ ลูกก็จะเริ่มใส่เสื้อผ้าเองได้ ถอดกางเกง ใส่กางเกง ถอดกระดุม ใส่กระดุมเองได้ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ และนี่ก็คือ checklist พัฒนาการลูกในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองค่ะ แม่ฟ่อนอยากให้เด็กๆทุกๆคนสามารถช่วยเหลือตัวเองเข้าสังคมได้ เรามาช่วยกันฝึกลูกของเรานะคะ ซีรีส์นี้มีทั้งหมด 4 หมวดด้วยกันมาเช็คพัฒนาการลูกแบบคร่าวๆนะคะ ลูกของใครมีปัญหาตรงไหนรีบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ลูกจะได้มีพัฒนาการตรงตามวัยค่ะ อย่าลืมติดตามโตไปด้วยกัน Family Journey กับแม่ฟ่อนนะคะ